หวานเย็นมี
ว่ามันมีบ่ครับพี่ต้อย
มีครับมีครับของดรฟูเนาะ
ครับอันจังไอ้นมนครเป็นไงนะครับพี่ต้อย
อันผมก็บ่รู้นี่แต่ว่าไข้แน่ไข้เติมอยู่หั่น
แค่แน่เลยสิ
ครับผมก็เลยว่าเป็นห่วงอยู่
ว่าแต่เอาทีมงานไปกางเต็นท์
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ว่าอยู่โรงพยาบาลอยู่เด้
บ่
ครับ
เป็นจะได้กางเต็นท์บ่ครับ
โอ้ยบ่ กลางเต้นหายถึงรางวัลที่หนึ่งนั่นคือ บ่เว้าไปทั่วไหล บ่น้องเขา
หยอกเล่นเลยครับ
เว้าน้องเขาอยู่ดีมีแฮงว่าเป็นหยังดอก
บ่หยอกเล่นนี่ครับพี่ต้อย
ครับน้องเขาอยู่ดีมีแฮงไม่เป็นไร
ครับ ปานนี้ก็จะนอนตายเหลี่ยมมอๆแล้วนะถึงฌาปนกิจหลาย
ครับผมครับผมได้สบายเลย เอ้ามื้อนี้ย่างไปทางไหนแล้วไปฮอดไสแน่
อัน อยู่ทั้งหม้อไม้อยู่แล้วครับ
อยู่ทางมอใหม่
ครับแดดร้อนครับ
มอใหม่ไปหยังมอใหม่คือบ่ไปมอเก่า
หม้อเก่าเขามันบ่มีงานเฮ็ดนะครับ
อันมักใหม่ๆเนี่ยติ
ครับมักใหม่ๆนะครับ
มันมีแนวใหม่บ่ล่ะ
มันก็มีแต่แนมไปก็เห็นแต่หม่องเก่าๆนะครับ
เจ้าก็ไปหม้อเก่าคือเก่า
ก็แล้วแต่งานนะครับ
หาหม่องใหม่ๆแน่มั้ยล่ะหม่องใหม่ๆแน่หม่องใหม่ๆแน่
ใจก็อยากไปลงทั้งร้อยเอ็ดลงทั้งอื่นหมดแล้วครับมันยังหม่องใหม่ๆนะ
เออ อัน บ่มี101ก็ไป102ก็ได้
คิดว่างแต่แล้วครับมีคนจ้าง
เออ เออ102 103ไก่ตัวเนาะอุ้ยไป
แต่มีคนจ้างก็จะไปอยู่แล้วครับ
มีคนจ้างอัน รถเงียงก่อนรถเงียงก่อนห้ามมีอยู่พี่ก็สิรับไปให้ตัวมีรถหยังแน่
รถหยังผมเฮ็ดก่อสร้างไหม
กิจการเฮ็ดแบบไหนแน่นี่
ผมเฮ็ดก่อสร้างไหมพี่ต้อย
ถมดินหรือ ก่อสร้างไหมบ่
ครับ
ต่อเติมอาคารเรียนนี่ติอาคารบ้านอาคารเรียนติ
รับพวก ครับ รับงานใหม่นะครับ
บ่เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนจังซี่ได้บ่
ได้หมดครับแต่ว่าราคาตกลงกันได้กับไปเลยครับ
เออถ้า หยังก็สิรับหน้าหยังก็สิรับไว้ให้ตัว
นี่พุทธเงินกับโทรเข้ามาเลยครับ
ครับหามีในกรมทางที่รับที่มาเฮ็ดบ่น่ะในกรมทาง
โอ้ยง่ายแต่มันกินยากพี่ต้อย
ติ
เบิกเงินยากครับ
เอาเบิ่งยากอีหลีมันเป็นงบตัว
มันจัวมันสิได้ผมก็ต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนนะครับมันบ่ไหวนะครับ
ถูกต้องถูกต้องมันต้องมีพิสูจน์หลักฐานอิหยังตรวจพู้นแล้วครับผ่านจังได้เด้
บ่ไอ้เรื่องนั้นมันบ่ยากหรอกครับแต่มันเวลาเบิกเงินหน้างานนะครับมันเบิก
โอ้ยมันเบิกบ่ได้ครับมันต้องเสร็จเลยครับเขาให้เป็นก้อนมาทีเดียว
มันบ่ได้ตามแบบว่า มันบ่ทันใจนะครับ
ครับ
แม่นอยู่ครับเคยเจออยู่ครับ
เออเขาให้เป็นก้อนมาทีเดียวครับง่ายๆนะครับ
แม่นอยู่ครับงานเนี่ยมันต้องสำรองเงินหลายนะครับพี่ต้อยบ่ไหวหรอกครับ
ถูกต้อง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 
เป็นสูดีหากินครับหอพักครับไอ้
อืม
ตึกพาณิชย์ดีกว่าครับไว้กว่า
อ๋ออ๋อหากินน้ำหอเนาะ
ครับหอพักสิได้มันจะได้ราคาดีกว่านะครับ
เออ หอ หอดีอยู่เนาะหอดีแล้วเนาะ โอ้ยบ่แปลกเว้ย บ่กินน้ำหอก็ได้ดอกกินน้ำบ้านอุ้ยวงเล็บเป็นหยังต้องว่าหอไปได้เนาะหากินน้ำบ้านน้ำเฮือน
หอพักครับหอพัก รับต้องหอพักสตรีได้พี่ต้อย
เออ โอ้ยอีกแล้ว
หอพักผู้ใต้บ่รับด้วยครับ
อันยุงอีกแล้วยุงอีกแล้วบัดนี้ นี่แหละมันแปลกพิสดารแนวนี้แหละ อันผู้ใดมองอยากให้ซ่อมอยากให้เฮ็ดเด้อครับหอพักสตรี อันสร้างเขามีได้ครับเว้าอยู่นี่รับแต่หอผู้หญิงมาหั่นเฮ็ดให้ดีโพด
ต้องถามก่อนนะครับว่าเฮ็ดหอพักผู้ชายหรือหอพักผู้หญิงนะครับ
เออวงเล็บเนาะแต่หอผู้
มีวงเล็บนั่นนะครับ
ถ้าผู้ชายเนี่ยนายะน่ะถ้าผู้ชายเนี่ยฮะ
วายจังซั่นนะ
เอาบ่เอาบ่
บ่ถามเลยครับตั้งแต่แปดหลาดเลยครับ จังซั่นน่ะเร็วครับเร็วไวปานเกียร์ครับ
อันนั้นตัวมันเองนั่นดีเนาะ
บ่ไหวครับสู้บ่ได้ครับ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้สู้ตายสู้ตายสู้ตาย
อยู่ในหน้างานมีอยู่ผู้หนึ่ง
ฮะมีกล่องหนุนอยู่สู้ตายสู้ตาย
มีอยู่ผู้หนึ่งอยู่บ่อยู่หน้างานผมมีอยู่ผู้หนึ่ง
มีอยู่ผู้หนึ่งอยู่
ครับบอกว่าโอ้ยจังซี่ก็มึงก็ยังบ่เป็นอยู่เนาะผมยัง
โอ้ มีผู้หนึ่งพ่อสำรองพ่อแก้ขัดได้อยู่แม่นบ่
ครับแต่แกเฮ็ดงานฝีมือพวกกระทงพวกหยังพานนั่นนี่แกเฮ็ดงานไม่ดีเนาะครับ
ฝีมือดีอยู่แม่นบ่
ครับแกครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว เฮ็ดงานดีสบายเลย
เฮ็ดงานนี่ไว้ใจได้ครับ
ครับ
เรื่องฝานบักฮุงตำบักฮุงนี่บ่ต้องห่วง
แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะให้เขาบ่ล่ะ
ได้ครับ
อันนี้ล่ะฝันบักฮุ่งล่ะ
เอา โอ้ยไปก็บอกว่าต้องผมไป
เนาะฝันบักฮุ่งไงเขาทำเด้อฝันบักฮุ่ง
โอ้ยนั่นเขาเฮ็ดเองครับ5:30เขาก็ลงมาฝานล่ะครับ
เตี้ย
ครับ
เขาเฮ็ดเองแม่นบ่
ครับให้ลงมาฝาน
กับฝานบักฮุ่งนั่นล่ะเฮ็ดเขานำ
เที่ยงคือต้องได้กินทันทีนะครับ
ให้เขาได้กินน้ำเด้อ
กินน้ำกันล่ะครับ
กินอันนั้นไหม
โอ้ย
กินบักฮุ่งเฮ้ย โอเค
ให้ผมมอบนะ
เอามอบ
ผมสิหลงสน
เดี๋ยวมันสิซอดเดี๋ยวมันสิซอดนะ
ครับมอบให้ติ้วติ้ว
ครับผม
ติ้วติ้วเขาตู้เลยต้นเลยท่านประธานนะครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต้อย
จากปังปอนเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมโอเคครับ
เงยหน้าสู่ไปถ้ายังหายใจทันชีวิตแท้
ขอบคุณมากมายนะขอบคุณอะไรเสียงและสายครับกับเรานะอุตส่าห์ทักทายมา ในช่วงรายการสบายดีกับพี่ต่อยนะวันนี้แทนน้องชายเรานะหนุ่มนครนะ อุตส่าห์วันนี้ไม่สบาย รู้สึกว่ามีเป็นห่วงทุกคนนะ แม้กระทั่งหัวหน้าสถานีเราก็เป็นห่วงนะแต่ไม่ได้ยินข่าวเลย เมื่อกี้คุยกับเสียงสาวอยู่ว่าไงกันบ้างอะน้องเขาเป็นไงบ้างได้ยินแต่ว่า ยังรอดูอาการ เป็นห่วงนะครับ อะไรอะไรก็แจ้งมาให้ทราบหน่อยว่าเป็นไงกันบ้าง เราจะได้ไปเยี่ยมไปเยียนไง เอาทักทายกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้พี่วันเย็นโล่รับลูกน้องป่ะครับ
อันวันเย็นรับลูกน้องบ่วะติ
งานครับไอ้
อันรับ เขารับแต่ผู้หญิงไหม
โอ้รับลูกน้องรับแต่ผู้หญิงอีกต่างหาก
แม่น
ตายแล้ว
เจ้าเป็นผู้หญิงกับเขาล่ะ
ผมสิ
ครับเจ้าลองเว้าอยู่เจ้าลองเว้าอยู่เว้าหวังดูเว้าหวังอยู่อันประเภทสองเก่าอยู่อันเจ้าเป็นประเภทสองไหมล่ะ ฮะ
มัน
มันเป็นมาฮะเป็นมาฮะเว้ามาที่เว้ามา เจ้าเว้าอยู่มันคือบ่
อะไรครับ
เว้าเป็นประเภทสองดูคือบ่
โอ้ยยาสครับ
อัน
อยากอายคน
ทำประเภทสองได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ เอาไหมล่ะ
อะไรครับ
ประเภทสองได้อยู่รับอยู่ฮะ
ผมบ่ค่อยได้ยินเสียงไอ้มันค่อยๆเด้อ
อ่ะบ่ได้ยินเสียงผมติ
ผมได้ยินอยู่ครับแต่มันบ่ค่อยมันสั่งค่อยๆไหม
ดังๆแห้งบ่บัดนี้แห้งบ่
แต่ว่าเมื่อเช้าโทรไปเสียงสากก็ดังแห้งๆอยู่เด้อ
อันนี้ดังแห้งไป
ตามเก่าครับ
ซ้ำเก่าติ เอาขอเพลงเลยขอเพลงเลย
ไอ้ พี่ไต้
ครับ
เพลงอย่างดีล่ะอย่าเพิ่งทำให้เสียใจเลย
อย่าเพิ่งทำให้เสียใจเลย
มันขึ้น นึกว่าพี่ต้อยจะเขา
อ๋อมันขึ้นผมไม่ได้เข้าครับแต่ว่าตอนเย็นนี้ได้เข้าแน่นอนครับเสาร์อาทิตย์
เห็น
เพราะว่าแทนนะ
วัน เพื่อนผมเขาไปเล่นน้ำพี่เชียก
ครับผม
นึกว่าพี่ต้อยจะเขา
ครับ
ว่าตั้งหาว่าจะ ซื้อเอ็มร้อยกับกาแฟไปให้
โอ้ยขอบคุณหลายๆโอ้ยมาหากันแท้เนาะเฮานี่มาหากันแท้
ตามสินบน
แต่มี <laughs> ห้ามเว้าเด้อสินบนนี่ห้ามเว้า <laughs> บริหารเอาบริหารเอาโอเคมื้อแลงผมเข้าอยู่มื้อแลง
อะไรก็ไป
มื้อแลงผมเข้าอยู่มอไปทางใดเพลงนี่
เขาแบบ
เข้าครับ
เมื่อนี้ได้ยินเมื่อคืนได้ยินพี่โตว่าพี่ไตสิเมาสถานีนะครับนี่
เมาแทนน้องแล้วหนุ่มนครแล้วแต่เขาหนุ่มนครเนี่ย เอาน้องบ่สำบายก็ต้องมาแทนแล้วบัดนี้
แน่พุ่นครับ
จักครับอันกะทิแกก็ไข้แน่เติบล่ะแกเป็นคนนั่นแหละ
ครับ มันหนาแล้วเศร้าแหลมแล้วสิ
อัน
มันแหลมกว่าเก่า
บ่ครับอันสงสัยเศร้าแล้วครับบัดนี้ไข่บัดนี้เศร้าแหลมเลย รอเก่าตัวเพิ่นไปแปลงโสมตัวแปลงโสม
เอาบ่ครับ
แม่นครับเพียงแม่นครับ เฮ็ดหน้าตาดีกว่าเก่าบัดนี้หลงเด้บัดนี้หลงเด้ไปโดน ครับรอเราอาการ
รอซ้ำพี่ต้อยบ่เนี่ย
อุ้ยพี่ต่อยผู้ให้ที่นี่ไปท่านหนุ่มนครเดียวนี่
พี่ต้อยก็รอบ่นั่นล่ะ
เอาหม้อไปทางไหนจะว่ากันเรื่องนี้เอา
มอบให้ โบครับ
มาให้โบนะ
ให้ ท่านประธานครับท่านรอง
ครับผม เพิ่นฟังบ่ล่ะเพิ่นฟังบ่ล่ะเพิ่นฟังบ่
อันนี้ครับ
เพิ่นฟังบ่ล่ะ
ผู้ใดครับ
เพิ่นฟังบ่
ผมเหรอ
ไม่โบฟังบ่ล่ะ
บ่มั่นใจครับ
จากผู้ใดจากผู้ใด
ผมเหรอ
ครับ
ไอ้ปอกครับไม้ไผ่ครับ
จากปอกเนาะ
ครับไม้ไผ่พาณิชย์
ปอกไม้